เนี่ยมีแบบเป็นปรัชญาเยอะแล้วก็เป็น่เชิงเปรียบเทียบเยอะอะไรเงี้ยซึ่ง
ใช ใช่ครับ
ครับ
มันหาแทบไม่มีแล้วในปัจจุบัน
แล้วเนื้อหาเขาเหมาะกับสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ก็เพราะว่าเนื้อหาเขาจะเป็นในแง่บวก
ครับผม
คือตอนนี้เราก็มีอะไรทะเลาะกันไม่วุ่นวายเรื่องยุ่งๆ
เออมีสอนมีอะไรเงี้ย
คือเราอยากให้ทุกคนมองโลกในแง่บวกเพลงเฉลียงจะเป็นแบบนั้น
อื
ครับครับ
มครับผม
ฟังแล้วก็รื่นรมนะครับอ่า
ครับ
ครับ
พี่บอยก็เป็นอย่างนี้อ่ะใครอีกลูกโป่ง
ครับ
ลูกโป่งครับ
เออลูกโป่งอะคะจะได้ฟังแบบจริงๆจังนี่คือแบบเป็นเวอร์ชันที่ cover ใหม่แล้วดัง ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพลงที่แบบเป็นเพลงของวงเฉลียงมาก่อน
เช่น
ครับ
เช่นเช่น
เธอหมุน
ใช่
เธอหมุนรอบฉัน
โน่ครับ
ของสครับ
ที่สครับครับ
สครับนำมา cover ใหม่ก็ฟังแล้วก็ชอบอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วพอแบบได้เล่นละครเวทีก็แบบอ้าวเป็นเวเป็นเพลงของวงเฉลียงเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อื
ซึ่งไม่ทราบมาก่อน
ม
แล้วก็มีอีกหลายเพลงเลยอะค่ะก็แบบ
ครับ
อืม
เป็นอะไรที่ดีมาก
แล้วเธอหมุนรอบฉันนี่ก็เป็นน้องบอยจะร้องกับน้องโบ
พี่โบ
น้องโบครับ
ครับ
ใช่แล้ว
อ๋อในเรื่องใช่ไหมครับ
ในเรื่องครับ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
อ่า
ต่ออ่ะ
มิ้น
อ่ามิ้นนะคะ
มิ้นแหละครับ
มิ้นครับ
น้องมินครับ
มิ้นถ้ามีเพลงที่โปรดที่สุดที่ชอบที่สุดเลยคืออื่นๆอีกมากมายค่ะชอบเนื้อเพลงมิ้นเป็นคนที่แบบว่าเออเอาเป็นเอาเป็นเนื้อเอาเป็นเอาเป็นเพลงดนตรีแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเพลงของเฉลียงก็เป็นเพลงที่แบบติดหูอะค่ะ
อืม
ครับ
หมายถึงว่าพอฟังปุ๊บมันก็มีดนตรีที่บางอันก็แปลกมากจนแบบน่าสนใจมากๆแต่บางเพลงก็โอ้โหติดหูมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่ง
ทุกวันนี้ที่มีคนเดินผ่านหูหูมิ้นนะเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะ
ทำไมฮะ
เพราะเป็นเฉลียงไง
ๆ อะไรพี่บอ
อุ้ยไม่ขำอ่ะไม่ขำ
ย
คือคือไม่มี
เออขอโทษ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 
คือทุกคนยังไม่เข้าใจนะ
ขอโทษพี่บอยด้วยค่ะ
ขอโทษแทนบอยขอโทษแทน
ไม่
ขอโทษพี่บอย
บอยขอโทษแทนบอยด้วย
เอาตรงเมื่อกี้เราไม่เอาออก
ด้วยค่ะ
เฮ้ยลืมไปลืมไปตัดตัดตัด
ตรงเมื่อกี้ตัดออกได้พี่เดี๋ยวไม่
ดูดูแฟนดูแฟนดิ
ตากล้องเอามือผ่านทีนึงครับ
คืออะไรพี่บอ
บอกไม่เอานะเมื่อกี้
อะไรดีไม่เป็นไรนะ
ย
ติดหูจนเขาฟังแล้วเขาแบบว่าจำไปในใจอ๋อโอเค
ผมไม่ได้ยินแล้วกันพี่บอยผมไม่ได้ยินแล้วกัน
โอเค
เซ็งเซ็งแฟด
ช่วยแล้วนะช่วยช่วยกันแล้ว
เซ็งแฟด
ข้ามไปพี่
อ่าต่อ
อ่ะข้าม
โบ
พี่โบเลยดีกว่า
ไปเลย
เซ็งตัวเอง
ครับ
ค่ะของโบก็เหมือนลูกโป่งเนี่ยค่ะเพลงเธอหมุนรอบฉันก็คือไม่รู้มาก่อนเลยค่ะว่าเป็นเป็นเป็นเพลงของวงเฉลียง
ครับ อืม
จนมามามา cast แล้วก็อ้าวเป็นเพลงของเฉลียงหรอกเหรอ
ครับ อืม
ก็พอพอฟังเนื้อแล้วก็ พอเรามาดูตรงเนื้อจริงๆอะค่ะคือเป็นเพลงที่เปรียบเทียบทั้งทั้งเรา
ครับ
ร้องไว้แล้วเราเห็นภาพอะค่ะ
ใช่ฮะ
ซึ่งบอกว่าหลายๆเพลงของวงเฉลียงเนี่ยสามารถทำให้เราเห็นภาพทำให้เราจินตนาการไปได้ต่างๆนานาเลยค่ะ
ก็มีอีกหลายๆเพลงเลยที่เป็น
แล้ว
ครับ
ค่ะ
อย่างที่น้องโบกับน้องลูกโป่งรู้สึกว่าเอ้ยเพลงนี้ของเฉลียงเหรออะไรอย่าง
ค่ะ
ใช่อีกหลายเพลงเลยค่ะ
เงี้ย มีเยอะมากแล้วก็มีเพลงที่เราที่เรานำมาไว้ในละครเนี่ยก็จะมีเพลงที่แบบเออบางคนก็เคยได้ยินบางคนก็เป็นเพลงที่เขาอาจจะไม่ได้ยินสมัยนู้นเลยก็ได้นะ
ครับผม
ครับ
แล้วเราก็กลับมาใช้ในละครมามาอยู่ในเรื่องแล้วก็มา
สามสิบกว่าเพลงนะครับ
ร้อยเป็นเป็นเป็นเรื่องขึ้นมา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
มีมีมีความกดดันไหมไหมครับทั้งพี่สังแล้วก็ตัวนักแสดงเองว่าเราเอาเพลง พวกเอ่อเอ่อ
เพลงในตำนานเลย
อ่าหน้ามามามาร้องมาแต่ทอดใหม่แล้วก็พี่สังเองต้องเป็นผู้กำกับละคร
มาถ่ายทอดใหม่
ก็ไม่ค่อยกดดันนะครับเพราะว่าพี่จิกประภาสชนสรนนท์เนี่ยเขา
เวทีเรื่องนี้ด้วย
ครับ
ก็เขาก็สนิทกันกับพวกเราเพราะว่าเขาเป็นนายของพวกเราอยู่ใน Workpoint เนี่ยแล้วก็
ครับ
อ๋อครับ
เป็นพี่ของเราด้วย
ครับ
รุ่นพี่ที่คณะถาปัตย์ด้วยกัน
ครับผม
แล้วแกเป็นคนแกเป็นคนอนุญาตเองโดยที่แกคงต้องมองเห็นแล้วแหละว่า ทางทีมงานทางโต๊ะกลมเนี่ยครับเขาคงไม่เอาเพลงของแกไปปูยี่ปูยำ
ครับผม
ครับ
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าพี่จิกแกต้องเห็นอะไรบางอย่างนะครับก็
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ไม่ไม่ใช่ให้กันง่ายๆนะฮะ
ครับเขาต้องเห็นแล้ว
ใช่ไหมฮะ
เราต้องเห็นแล้ว
ครับ
ครับ
ก็วันนั้นก็ถอดเดินไปเลยฮะเห็นเลย
เออ
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่
อะไรอะพี่
ไม่ถอดใจไปเลย
ความสามารถ
ถอดใจ
ถอดใจไปเลย
ถอดใจเดินไปบอกกันเลยว่า
ไม่แต่พี่สังถอดใจไม่กี่
เหรอ
คุยกันอย่างปล่อย
นี่ไงมีถอดใจอยู่นี่
โอเคโอเค
รอดตัวไป
ใจมีตาด้วย
ถอดใจไปบอกกันเลย
อันนี้ฮาฮา
ไปบอกว่าเฮ้ยพี่ครับผมชอบเพลงเฉลียงมาก
ครับ
แล้วก็ขออนุญาตนำเพลงที่มาทำเป็นละครเวทีได้ไหมครับ
ครับผม
เป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ครับ
ใช่
เดี๋ยวพ่วงกับครับพี่สังเนี่ยกำกับย่างครับนักแสดง
น้องๆกำกับก็น้องๆเขาน่ารักนะครับ
ใครดื้อใครดื้อที่สุด
มีคนไหนมีปัญหาอะไรไหมครับ สามารถ
รู้สึกชื่อประวันรัตน์นาคสุริยาจะดื้อมาก
ไม่ได้พี่เมียว
พี่เมียวคนไหนครับ
เมียว
พี่เหมียวเล่นด้วย แล้วก็มีดารานักแสดงอาวุโสด้วยนะ
มีมีใครบ้างครับนักแสดงที่
มีพ่อ สุประวัติปัทมสูตรนะครับแล้วก็พี่โยยานีตราโมทสามท่านนี้จะเป็นนักแสดงอาวุโสเพิ่งเจนเจนเวทีมาก
ครับ
เป็นแบบโอ้โหผู้เชี่ยวชาญด้าน
สุดยอดมากต้องบอกว่าสุดยอดมากครับ
ส่วนน้องๆนี่น่ารักหมดเลยเขาตั้งใจ
ขอบคุณมากค่ะ ต้องรีบขอบคุณไว้ก่อนเลยกลัวตบท้าย
แต่
ไม่มีแต่
ไม่มีแต่ด้วย
แต่
อย่าชมสิ
แต่ว่าแต่ว่าอยากอยากให้อยากให้แบบพยายามขึ้นอีกเพราะตอนนี้มันใกล้เล่นแล้วใกล้เล่นแล้วเราต้องพยายามเต็มที่มันจะต้องเหนื่อยมากขึ้น
ใกล้เล่น
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้
น่าจะ
สามสี่เปอร์เซ็นต์นะสอง
เยอะนะพี่เยอะ
เต็มเท่าไหร่เนี่ย
เต็ม
จะถึงร้อยจะถึงร้อยสามสี่เปอร์เซ็นต์จะถึงร้อยเออ
โอ้
ให้จบก่อนเนอะ
นี่ตลกกันทั้งทีมงานเลยเนี่ย
ใจหาย
สามสี่เปอร์เซ็นต์จะถึงร้อยก็ประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ที่เรายังไม่ได้ซ้อมเลย
ครับ
อย่าที่พี่
ซ้อมซ้อม
เราจะได้ดูไหมเนี่ย
ซ้อมซ้อมแล้ว
คนดูเราอ่ะไม่กุ้มหรอกแต่เราเนี่ยกุ้มกันเอง
พี่บอยกำลังคิดอยู่เอ๊ะทำไมพี่สังฮาจัง
นี่ก็เป็นคนฮาทำละครตลก
เออละครเรื่องตลกนะฮะ
ตลกใช่ไหมครับ
ตลกครับ
มีมีมีแบบแอบเศร้าไหมฮะมีไหมหรือว่าตลก
มี
ทุกอย่างเลย
มีทุกรส
ซึ้งมีเศร้า มีลุ้น มีทุกอย่างเลยค่ะ
ถ้าใครชอบ
จริงๆค่ะ
ใครชอบกินแบบปลาราดพริกเนี่ยต้องมาดูของเรา
ทำไมครับ
เพราะของเราเป็นสามรส
อ่ะได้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 
ดีใจกับบอยด้วยดีใจกับบอยด้วย
ด้วยนะคะ
มันมันเป็นละครสำหรับคนไทยเลยสังเกตว่าคนไทยจะกินอะไรหลายๆอย่างเหมือนส้มตำหยิบนี่มาใส่หยิบนี่มาใส่หยิบมาแล้วก็ตำคลุกเข้าไปด้วยกันอันนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
เป็นตำมั่วนั่นเอง
ใช่ตำมั่ว
แต่เราไม่มั่วนะของเราไม่มั่วนะ
ไม่มั่วไม่มั่วคือมันจะแซ่บมันจะมีทั้งตลกมีทั้งเศร้ามีทั้งซึ้งประทับใจดูไปปุ๊บว่าหัวเราะอยู่ดีอ้าวที่ร้องไห้
แล้วก็หัวเราะ
ออกมานะเป็นบ้า
เออเฮ้ยเขาไล่พี่แล้วอ่ะเฮ้ย
เขาบอกพี่แล้ว
อะไรฮะถอดเสื้อ
แค่หมุนรอบฉัน
เวลาจะหมด
อ๋ออะไรครับ
อ๋อเฮ้ยอะไร
งั้นตอนนี้เราพูดคุยกันแบบว่าพอของปากของคอ
เกี่ยวกับเรื่องละครเวทีเรื่องนี้นะ
แต่ว่าช่วงหน้าเนี่ยจะมาเจาะลึกเป็นแบบตัวนักแสดงเลยใช่ไหม
ว่าแอบเมาส์กันไปอย่างนี้หรือเปล่า
ทีละคนทีละคนเลย
มีบรรยากาศไปบรรยากาศการซ้อมจะสนุกสนานมากเดี๋ยวคิวหน้ามาพูดคุยกัน
งั้นก่อนอื่นเลยครับคือต้องขอบคุณพี่สังครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่สังมากครับขอบคุณครับผมและเดี๋ยวตอนนี้ครับเราไปดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เลยครับผมเร่ขายฝันจาก The Legend of เร่ขายฝันเฉลียง The Musical
ตามด้วยปราสาทมืด
อะไรอะยังอีกอ่ะ ยังอีกเหรอ
ใครอยากมีฝันล้อมวงตรงเข้ามา มีฝันที่ว่าแบบรู้เลือกดูกัน
คนที่ไม่มีฝันไกล ใครไม่กล้าจะฝันกัน ขายถูกเท่านั้น ไม่เอาแพงเลย
มีเงินมากเงินน้อยไม่เห็นเป็นไร เราคัดเตรียมให้จัดไว้ของดีเลย
เพียงใครอยากเอาฝันไป ไปไปทำให้สวยเลยฝันไม่จบอย่าเฉย มาเอาไปไหม
ฝันสวยๆนั้นแม้ขาดเงินจะซื้อ ยืมเอาไปเอาไปฝันกันได้ก่อน นานสมหวังเหมือนฝันอย่าใจร้อน เอามาคืนความฝันคืนมา
เพื่อจะได้เป็นฝันเป็นฝันให้ยืมกันต่อ คนเราต้องมีฝันรู้กันอยู่เธอและฉันมัวแต่นั่งเป็นวันๆคนได้แต่งงงัน
ใครงงอยากติดตามฝันคงต้องสร้างคงต้องสรรถ้าไม่ดื้อดึงดันคงสักวันไม่กี่วันหรอก
ถ้าไม่ได้ดังฝันจะสู้มันก็ไม่หมัน
วิ่งตามฝันวิ่งวิ่งตามฝันอย่าไปสนคนมันหยันช่างมันช่างมัน
อย่ามาทำงึกงักอย่ามาทำงึมงำอย่ามาทำงงงันอย่างนี้มันต้องฝันอย่างนี้มันต้องฝันอย่างนี้มันต้องฝัน
ใครอยากมีฝันล้อมวงตรงเข้ามา มีฝันที่ว่าแบบรู้เลือกดูกัน
คนที่ไม่มีฝันไกล
ไม่มีฝัน
ใครไม่กล้าจะฝันใหญ่ ขายถูกถูกเท่านั้น ไม่เอาแพงเลย
มีเงินมากเงินน้อย ไม่เห็นเป็นไร เราคัดเตรียมให้จัดไว้ของดีเลย
เพียงใครอยากเอาฝันไป
เอาฝัน
ไปไปทำให้สวยเลย ฝันไม่จบอย่าเฉยมาเอาไปใหม่
ฝันสวยๆนั้นแม้ขาดเงินจะซื้อ ยืมเอาไปเอาไปฝันกันได้ก่อน นั้นสมหวังเหมือนฝันอย่าใจร้อน เอามาคืนความฝันขึ้นมา เพื่อจะได้เป็นฝันให้ยืมกันต่อ
เปรียบเรามีฝันนั้นเป็นดังทำนองชีวิตก็ดังคำร้องร้องตามจริง
รีบรีบมาเอาฝันไป เอาฝันไปไปทำให้เห็นจริง ฝันไม่เสร็จจะทิ้งไว้ตามริมทาง ใครอยากมีฝันล้อมวงตรงเข้ามา ฝันสวยๆนั้นแม้ขาดเงินจะซื้อ เอาไปฝันกันได้กว่าใครอยากมีฝันล้อมวงตรงเข้ามา ตรงเข้ามา